สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกันเป็นประจำอีกเช่นเคยค่ะกับช่วงเวลาดีๆเช่นนี้กับรายการ DITP ชี้ช่องการค้าโดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ค่ะรายการที่เป็นแรงผลักดันสินค้าและผลิตภัณฑ์ต่างๆของไทยเราออกสู่ตลาดต่างประเทศค่ะในวันนี้นะคะไปพบกับผลิตภัณฑ์ผลไม้ส่งออกที่ดำเนินธุรกิจทางด้านนี้มาเป็นเวลาถึง7ปีทีเดียวจะเป็นอะไรนั้นไปติดตามรับชมได้เลยค่ะ
ทศพรเทศสมบูรณ์ กรรมการผู้จัดการบริษัทเอมไทยฟุตจำกัด และบริษัทเอมไทยอินเตอร์เทรด 2001 จำกัด เราเองเติบโตมาจากเกษตรกร แล้วก็ผันตัวเองมาส่งออก ด้วยความที่เรามีความสามารถเฉพาะทางด้าน ผลิตตัวผลไม้สด สำหรับบริษัทเอมไทยอินเตอร์เทรด 2001 จำกัด เราแตกลายมา ทำแปรรูป เพื่อนำวัตถุดิบที่ทางเกษตรกรที่ผลิตออกมาในเกรดกลางๆ หรือ คุณภาพของผิวสีที่ไม่ได้ แต่ ตัวเนื้อในรสชาติยังดีอยู่เนี่ย เรามาผลิตเป็นแปรรูป ตัว process เราเนี่ยมีทั้งหมดอยู่3 process process ที่ 1 คือ dehydrate process ที่ 2 คือ freeze dry process ที่ 3 เราเป็น vacuum fry สำหรับ ตัว dehydrate เนี่ยเราก็จะแตกลายมาเป็น4 product ใหญ่ๆก็มีจะเป็นมะม่วงอบแห้ง เป็นทุเรียนอบแห้ง เป็นมะพร้าวอบแห้ง เป็นมังคุดอบแห้ง ส่วนตัว freeze dry ก็จะมีตัวทุเรียน freeze dry มีมังคุด freeze dry มีมะม่วง freeze dry ส่วน vacuum fry จะเป็นมะม่วง ทอด กล้วยทอด และเป็นขนุนทอด ตลาดหลักๆเราก็จะเป็นในเอเชียทั่วไป กับ ทางแถบยุโรปหรือทางอเมริกาเหมือนกับทางตัวผลไม้สด กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเนี่ยก็จะจัดพื้นที่ให้ทางผู้ประกอบการโดยตรงอยู่แล้ว เราจะไปกับกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศมาตลอด ต้องย้อนหลังไปเมื่อ 7 ปีเนี่ยกรมให้ความอนุเคราะห์ ตอนที่เราเริ่มใหม่ๆเนี่ยนำเราไปทางยุโรปก็ดีเอเชียก็ดี ทางในโซน AEC นี่ก็ดีนะกรมจะนำพาเราไปหรือจับคู่ธุรกิจทางการค้าทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศ เราได้ตราสัญลักษณ์ Thailand Trade Mark เนี่ยจากกรมเนี่ยมา นั่นบ่งบอกว่าความพร้อมของโรงงานก็ดี ความพร้อมของผู้ผลิตก็ดี ที่นำไปสู่ตลาดโลกเนี่ย กรมได้สกรีนแล้วว่ามันมีความเด่นชัดทางลักษณะของตัว Product ซึ่งลูกค้าเองหรือผู้บริโภคเองเนี่ยค่อนข้างมั่นใจในการที่จะซื้อหรือนำไปบริโภค ผู้ประกอบการโดยทั่วไปเนี่ยไม่ต้องกังวลว่าการที่จะเข้าไปร่วมกับกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเนี่ยจะมีความยุ่งยาก ถ้าเรามั่นใจสินค้าเรามีคุณภาพดี เข้าไปที่กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศได้เลย ไปลงทะเบียนแจ้งความจำนงว่าเราต้องการเดินทางไปออกรถโชว์ต่างๆ เจรจาการค้าต่างๆ กรมมีวิธีการบริหารการจัดการว่าให้เราเนี่ย ไปสู่ประเทศนั้นๆได้อย่างไร มั่นใจได้เลยว่าผู้ประกอบการรายใหม่ที่จะเข้าไปร่วมกับกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ การันตีได้เลยว่ายอดโตขึ้นทุกปีครับ
จากประสบการณ์ที่ดำเนินธุรกิจด้านนี้มาเป็นระยะเวลานาน และรางวัลที่บริษัทเอ็มไทยอินเตอร์เทรด 2001 จำกัดได้รับ ก็เป็นการยืนยันถึงคุณภาพที่ทางเอ็มไทยมีมาโดยตลอดค่ะ เช่นกันนะคะ คุณผู้ชมท่านใดที่มีสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่น และต้องการร่วมงานกับทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ เข้าไปหาข้อมูลกันก่อนได้เลยค่ะ ที่ www.ditp.go.th หรือโทรศัพท์สายตรงสอบถามกันได้เลยที่ 1169 ค่ะ มาเปิดโอกาสให้สินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของคุณเป็นที่รู้จักไปยังตลาดต่างประเทศกันนะคะ